สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกริ๊นนะครับ ในเกม super sus โอ้โห หมอผีแบดแบง นักสะกดจิต ไม่ตะกะตะกะ มีตะกะระวังด้วย ระวังตะกะ ระวังตะกะ น้ำตาลตะกะ เอาสีน้ำตาลไปเลย น้ำตาลจอมตะกละ ผมอ่ะเป็นอะไรวะ ผมเป็น ไอ้นั่นนะ ผมเป็นฝ่ายดีนะ ผมเป็นฝ่ายดี
ตรงไหน
ไอสัตว์มึงไม่ต้องมาเนียนเลยทำเนียนเลยไอสัตว์ เป็นกับดักไอ้เหี้ยป่าสีอันนี้แล้วก็ไปอันนั้นไปกดโหวตอะป่าสีขาวว่าไปกดโหวตอะ กูยืนอยู่ไอสัตว์กูกำลังจะกดโหวตเลยสีเหลืองนี่เนียนนะเนียนนะ
โหวตน้ำตาล น้ำตาลตะกละ
เอาสีเหลืองไปเลยผมเพิ่งเดินแยกจากไอ้พวกสีชมพูมาเองผม
ดี
จะไปแก้โอทูพวกสีชมพูแก้อยู่ไม่งั้นผมก็กินไปแล้วดิ สีเหลืองอะไม่เนียนนะครับไม่เนียนนะครับป่าสี
ตะ กอกะ น้ำตาลตะกะ น้ำตาลตะกะ ลูกเรือตัวแฝงเชื่อผม
สีเหลืองไปเลยใช่ไหม
โหวตน้ำตาลน้ำตาลตะกละ
แล้วเวอร์จัด
โหวตน้ำตาล น้ำตาลตะกละ เอาน้ำตาลไปน้ำตาลตะกละเมื่อกี้มันคาดสายตาผมไม่ได้หรอกอ่ะ
สีเหลืองไม่เนียนนะครับ นะครับ
ผมอ่ะเป็นฝ่ายลูกเรือนะ ตัวแฝงต้องเชื่อผมนะ
เลย
ตัวแฝงลูกเรือเชื่อผมนะ เอาน้ำตาลไปน้ำตาลอ่ะ มันเป็นจอมตะกละ มันกินสีขาวต่อหน้าต่อตาผมเลยอ่ะ
ไปเลยครับเอาสีเหลืองไปเลยครับเอาสีเหลืองไปเลยครับ
ร้อนตัวแดงเหลือง
เอาน้ำตาล
ปาดสีอัน
ร้อน
ไปเชื่อ
นี้ปาดสีขาว
ตัวแดง
ผมเชื่อผม
แล้วก็ไป
เชื่อผมตาเชื่อผม เชื่อผม เอ้าใครโหวตผมวะ เชื่อผมตา น้ำตาลตะกละเชื่อผมตา หน่อยแน่น้ำตาล อย่ามากินผมไม่ได้หรอก แล้วแต่พวกคุณ น้ำตาลตะกละ น้ำตาลตะกละ ก็บอกว่าเชื่อผม น้ำตาลตะกละ น้ำตาล
ไอ้เหี้ยวิ่งปุ๊บ
เป็นตะกละ
น้ำตาลแม่ง
น้ำตาลเป็น
เอาน้ำตาลก่อนน้ำตาลจอตะกะออก
ออม จอม ตออะตะกออะ เอาน้ำตาลไปเชื่อผมมันเป็นจอมตะกละ มันกินสีขาว
เอาไอ้สีไอ้นี่ไปสีเหลืองไปสีเหลืองอะมันเป็นฆาตกร มันปาดสีอันนั้นแล้วมันก็ไปอันนั้นน่ะไม่เชื่อผมอีกแก ไม่เชื่อเอาไปดีถ้าสีเหลืองไม่ใช่เนี่ยผมให้โหวตผมต่อเป็นรายต่อไปเลยก็ได้จริงๆไอ้สีเหลืองอะมันปาดสีขาวเอามันไปี
เหลืองคนด โล
คุณนี่ผู้คุณอย่ามั่วดิผมบอกว่าสีเหลืองไม่เชื่ออีกแกมันปาดสีขาวมันวิ่งไปกดปุ่มโหวตนะคุณไม่เชื่อผมกันน่ะ
โหวตน้ำตาลเชื่อผมตา เอาน้ำตาลไปเชื่อผมตาผมเป็น ฝ่ายลูกเรือ
เหลืองไปเอาเหลืองไป
ผมฆ่าสีขาวที่ไหนน้ำตาลตั้งหากแม่งกินต่อหน้าเลยเอาน้ำตาลไป น้ำตาลไปแดงเชื่อเรา ฆาตกรเชื่อเรา
เอาน้ำตา
เอาน้ำตาลไปมันน้ำตาลไปเออ สวย เออน้ำตาลตะกะเมื่อกี้ใครปกป้องวะ แม่งเดี๋ยวเอาออกให้หมดเลย สีฟ้าไปผมเป็นกริ้นเอาสีฟ้าไปสีฟ้ามิ้นไปผมเป็นกริ้นไอ้ที่มันใส่ชุดนินจาหูหมวกกระตะหมวกหมีอ่ะเอาสีฟ้าไปผมเป็นกริ้น หมวดสีฟ้าไปผมเป็นกริ้น หมวดสีฟ้าผมเป็นกริ้น หมวดสีฟ้าครับผมเป็นกริ้น หมวดสีฟ้ามิ้นผมเป็นกริ้นเอาฟ้าไปเอาฟ้าไปผมเป็นกริ้น เอาสีฟ้ามิ้นไปผมเป็นกริ้นมันปาดต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ เอามิ้นไปเอามิ้นไปไอ้เขียวมันเป็นผู้รอดมัน แล้วมิ้นปาดครับมิ้นปาดผมเป็นกริ้นผมเป็นกริ้น เออ ไม่มีใครพูดเลยเว้ย ตัวแฝงหมดแล้วโอ้โห กูบอกมิ้นปาดกูเป็นกริ้นผมเป็นกริ้น
เย้
เย้ผมเป็นกริ้น ไม่คือผมเป็นกริ้นน่ะ
เย้ เย้เป็นอำเภอ
เป็นไงสีเขียว เป็นไงสีขาวก็บอกแล้วไอ้น้ำตาลน่ะมันเป็นตะกละเนี่ยไม่เชื่อลองดู เนี่ยเป็นกริ้นผมเป็นกริ้น
ป่วยอะไรไม่ใช่ตะกร้ากูเป็นโจรสัตว์
ฉันยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละที่สำคัญที่สุด
อยากโดน
ผมเล่นไม่ค่อยกากอ่ะโอ้โห
โต้นะตัวจะโต้นะ
น้ำตาลกระจอก โคตรกระจอกเลยว่ะค่าสายตาผมไม่ได้หรอกจอมตะกละ ก็บอกแล้วจอมตะกละมันคาดสายตาผมไม่ได้หรอกผมตาดีจะตายเออ เนี่ยไม่เชื่อลองจำชื่อไว้ดูจำชื่อเราอ่ะ เนี่ยจำหน้าไว้หน้าของเราด้วย ก็บอกแล้วสีฟ้าป่าต่อหน้าเลยเป็นกรีนผมเป็นกรีน โอ้โห น้ำตาลตะกละมันกินขาว เป็นไงกันมั่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe